Go there, see very nice there. ลานจอดรถ วันนี้เราอยู่ที่ทะเลคอร์นวอลล์นะคะ สวยมากเลยนะคะ วันนี้อากาศดีด้วย สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วในช่อง Ning in England นะคะ วันนี้นะคะหนิงอยู่ที่คอร์นวอลล์นะคะ ดูทะเลที่นี่สวยมากเลยนะคะ วันนี้ก็คือวันที่ 26 นะคะ ก็คือเป็น Boxing Day นะคะ ทะเลที่นี่นะคะมีชื่อว่า What's the name of the beach again?
Gwithian Beach.
Gwithian Beach นะคะ วันนี้ก็คือมาเยี่ยมพี่ชายแฟนนะคะ ก็เขาพักอยู่ตรงแคมบอนนะคะ เราก็เลยแวะมาเที่ยวทะเลที่นี่กันนะคะ ก็เลยอยากจะเก็บภาพบรรยากาศทะเลสวยๆนะคะ มาฝากเพื่อนๆนะคะ ในวัน Boxing Day นะคะ ที่ไม่คิดว่าคนจะเยอะแต่ที่นี่คนก็เยอะนะคะ ค่าจอดรถวันนี้นะคะ แค่ 10p เองนะคะ ปกติก็เสียค่าจอดรถแพงนะคะ ไปดูบรรยากาศทะเลรอบๆกันเลยค่ะ ไปเลย ไปกันเลย สัญลักษณ์นะคะ ป้ายก็คือ Gwithian Beach นะคะ ตามนี้เลยนะคะ ข้อห้ามในการเล่นน้ำที่นี่นะคะ ก็จะบอกว่าต้องทำยังไงบ้าง มีข้อห้ามอะไรบ้างนะคะ นี่นะคะ โอเค นี่เป็นทางลงนะคะ เดี๋ยวเราเดินไปกัน ว้าว very nice. Wow, see around the beach. Wow. Oh, Daddy, that's nice. Now you stay there, darling. Stay there. One, two, three.
One, two, three. <laughs> Looks good. Oh, wow, lot of rock. ตรงนี้เหมือนน้ำมันลงนะคะ ช่วงนี้นะคะ ก็จะเห็นเป็นเหมือนสาหร่ายเนาะเนี่ย seaweed เนาะเต็มเลยแล้วก็อยากให้ดูตรงนี้นะคะ วิวสวยมากก็คือตรงนี้ค่ะ เป็นตรงหน้าผาตรงเขาตรงนี้นะคะ แล้วก็พระอาทิตย์กำลังจะตกดินด้วย ว้าว beautiful ช่วงนี้มันหน้าหนาวนะคะ ถ้าเป็นหน้าร้อนนะคะ ก็คง summer คงจะสวยกว่านี้เนาะว้าว นี่ตรงเป็นนี่เป็นสาหร่ายนะคะเพื่อนๆดูสิป๊าดโถเบิ้งเนี่ยป๊าดอือหือหลายค่ะ ตอนนี้ตากำลังมองหาของกินอยู่เนาะนี่ค่ะเหมือนเขาจะขายอะไรสักอย่างตรงนั้นเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะ ตอนนี้เริ่มจะมืดแล้วนะคะ ตอนนี้เวลาประมาณ3 โมงกว่าๆนะคะเพื่อนๆแต่ว่ามันก็ที่นี่จะเริ่มมืดแล้วนะคะดูคลื่นนะคะ ตอนนี้ให้ดูคลื่นนะคะ บางคนเขาก็มาเล่นเซิร์ฟกันเนาะเนี่ยค่ะ ว้าว คลื่น คลื่น No, I probably can see snake here. Spring, summer. Wow.
Yeah.
That glass snake?
Snakes. Grass snakes, yeah. Grass, grass, grass.
Just ask a high street on Boxing Day, very quiet.
Yeah.
All the clothes. ตรงนี้เป็น High Street ของเมืองคัมบอนนะคะ แล้วก็วันนี้มันเป็นวัน Boxing Day ก็คือเขาก็ปิดหมดทุกที่เลยนะคะ เงียบสนิท เงียบกริบเป็นเมืองร้าง Christmas tree
Christmas tree.
Christmas tree Post office.
Thinking about it though, we're not actually that far away from the hotel. It's literally just there. It just felt like a long way.